นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ไปจ้า แฮ
ในห้องน้ำเหรอ วันนี้มีนัดกับเพื่อนๆไปแกล้งที่พัทยา แล้วแม่พาพ่อมาแวะนี่ทำไมเนี่ย
เกลียด เกลียดหน้านี้มากเลยไม่มันเป็นอันนี้ไง
เอาไหมอ่ะ
มันเป็นคาเฟ่ที่มันเหมือนอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันเป็นทางเบี่ยง ทางผ่านที่ทางผ่านที่
ใช่ มันเป็นทางผ่านแล้วมันเป็นคาเฟ่ที่มันเหมือนทะเลไง
อ๋อ
ก็เลยอยากลองแวะก่อน เพื่อนยังไม่มาหรอก
คือไม่ได้ทำคลิปแบบ candid กับเพื่อนมานานแล้วประมาณสัก 4-5 ปีแล้วมีคนคิดถึง inbox มามั่งอะไรมาให้เต็มไปหมดไอเราก็โตแล้วไม่อยากทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่ถามเขาด้วยเลยจะมาเดินอะไรก็ไม่รู้โถ่บ่นหมายคนแกะ
ก็คือแกล้งแหละ ไปเออเร็ว
แต่ว่าแพรเขาพามา
มันเป็นคาเฟ่ที่แบบมีที่ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แวะกินข้าวได้ไงนึกออกไหมทางผ่านพอดีอะไรอย่างงี้
แวะมา
เพื่อนยังไม่ถึงหรอกเอาจริงๆป่ะเพื่อนอ่ะแพรเชื่อว่าเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแหละ นัดสมมตินัดแล้วนะ เจอกัน5 โมงสรุป5 โมงอะเพิ่งออกจากบ้าน เราถึงก่อนอยู่แล้วไงเราก็เลยเพื่อนยังไม่มาหรอกแวะก่อนให้ทุกคนเดี๋ยวพาไปดู
คาเฟ่คางคุง
ใช่ มันคือเขาเรียกว่า
คาเฟ่คางคุง
The Beach กลางกรุง
อ๋อ
มุมถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็ที่คนนะถามแพรมาเยอะว่า เวลาแพรถ่ายรูปอะใช้กล้องอะไร แล้วก็แต่งรูปยังไงทำไมแสงสวยทำไมสีสวย แต่ทุกคนดูวันนี้นะ ไม่มีแดดนะ แต่เดี๋ยวแพรมีเทคนิคที่จะทำให้ถ่ายรูปแล้วสวย
เฮ้ยปกติเวลาไปถ่ายรูปนี่ไปแต่พวกแถวทะเลนะนี่อยู่คางคุงเลยนะอยู่แบบเป็นข้างกรุงเลยนะ
เป็นทะเลกลางกรุง
กลางกรุง
ปะ
โอเคปะ
เดี๋ยวไปลองดูว่าทะเลกลางกรุงกับทะเลจริงๆมันต่างกันไหม
การเริ่มต้นความโหดความมันความฮาเริ่มต้นด้วยระหว่างทางเนี่ยแม่แพรเขาก็พาแวะเดอะบีชกลางกรุงเป็นชื่อคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แถวแถวลาดกระบังนี่แหละแม่แพรบอกวันนี้มีนัดกันกับเดอะแก๊งเพื่อจะไปเที่ยวเกาะล้านแล้ววันนี้จะให้มาดูความสนุกความฮาความมันความฉากความแบบ
ที่ ว่า นี่ก็โอ้โหมี
love scene หวานๆเนี่ยมีคนถ่ายเลขาก็บอกว่าช่วยทำซีนหวานๆหน่อยนี่โอ้โหพ่อนี่ก็เลยตบไปทีนึงโอ้นี่เป็นมุกน่าจะไม่ได้ตบจ้าก็มีการจูงมือเดินแล้วต่างๆแน่มีการหมุนโชว์ทางสระว่ายน้ำแล้วก็ผลักตกน้ำซะนี่
คน จริง
แน่นอนแม่แพรบอกว่าด้วยความเป็นสถานที่ที่มีที่ถ่ายรูปเยอะก็ขอไปเปลี่ยนชุดเมื่อกี้เป็นชุดสีเขียวๆเนาะครั้งนี้ก็เป็นชุดสีแดงๆชมพูบ้างนี่เป็นสไตล์แบบจีนๆนิดๆนะจ๊ะเป็นลายดอกนี่ก็มีการมาพักแซวผมก็นั่งรอแม่แพรถ่ายรูปเพราะว่าไม่ชวนผมถ่ายรูปเลยมาเนี่ยพอมาถึงคาเฟ่เนี่ยเหมือนทิ้งผมเลยไปถ่ายรูปกับเลขากันอยู่2คนคนถ่ายไม่สนใจผมเลยก็ให้แม่แพรถ่ายแล้วก็ถือโอกาสมาแนะนำโทนใหม่จากร้านจากเพจคุมโทนกันเถอะด้วยเพราะว่าเขานี่มีคอลเลกชันใหม่สำหรับสาวๆที่ชอบเวลาสำหรับการถ่ายรูปหรือว่าไปคาเฟ่ที่ไหนอันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยมันขาดไม่ได้จริงๆกับการถ่ายรูปอะเนาะก็ต้องใช้โทนจากร้านจากเพจคุมโทนกันเถอะนี่แหละเวลาถ่ายกล้องสดมาบางทีรู้สึกว่าโอ้ยลงไปมันก็จะดูแบบขอให้ภาพมันมีมิติมีความมีกิมมิคในความสวยความงามนิดนึงก็ต้องใช้
แบบ มา กับ อ่ะ ของ เวลา โทน
โทน
จากร้านจากเพจคุมโทนกันเถอะในการทำให้รูปมันออกมามีมิติสวยงามอร่ามเหลือมาเรืองรองขนองเดชเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่แพ้ก็ถ่ายแล้วจะขึ้น before กับ after ให้ดูว่าเนี่ยขนาดแสงน้อยๆแบบนี้เวลาถ่ายกล้องสดมาบางทีมันก็จริงไปบางคนก็รับไม่ได้ขอทำโทนทำรูปให้มันดูสลวยสวยงามด้วยการใช้โทนจากเพจคุมโทนกันเถอะเนี่ยดูนะนี่เวลาไปถ่ายจากมุมไหนอะไรยังไงมันจะสวยออกมาประมาณนี้แล้วด้วยความที่คาเฟ่เนี่ยเขามีมุมให้ถ่ายรูปสวยงามเป็นสไตล์มูจิสไตล์แบบมินิมอลเกาหลีเกาใจอะไรประมาณนี้แล้วสไตล์แบบทะเลอะไรอย่างนี้สำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่แบบอยากพาแฟนมาตามใจก็ไม่ต้องไปที่ไหนไกลเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีครบหมดเลยมุมถ่ายรูปสวยๆนะอยู่แถวๆลาดกระบังจากกรุงเทพมาถือว่าใกล้มากๆเลยแหละอะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปให้กับแฟนแล้วกันนะจ๊ะแน่นอนพอมาคาเฟ่ทำเหมือนผมไม่มีตัวตนที่ช่องเรามันเป็นช่อง
ไม่ได้ เวลา ก็ ก็ สำหรับ ก็ ด้วยความ
candid การแกล้งแฟนมันเป็นเรื่องถนัดอย่ากันนั้นเลยเพราะฉะนั้นขออนุญาตมาแกล้งเขาสักหน่อยนึงเพื่อความสะใจและดูกันหน่อยว่าแกล้งอะไร
ของเราอยู่แล้ว ปิด
นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ไปจ้า
แฮะ ที่มันยังไม่สวยอ่ะ
ฮะ
ทิ้งไปดิ
เอามาทำไม
เอาไปทิ้งให้หน่อยทิ้งหน่อยดีเห็นขยะไหมถังขยะ
พ่อ
เร็วเร็วเร็ว ทิ้งถังขยะให้หน่อยเร็ว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ
เอาไป หาที่ทิ้งขยะให้หน่อยมัน
ไม่
ไม่ใช่
บ้าเหรอ
มันลำทำลายระบบนิเวศด้วยมันดูไม่สะอาดด้วยเอาเร็ว
พ่อก็เอาไปทิ้ง
เร็ว
ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ
ไอ้ไปทิ้งให้พี่หน่อยดิ ทิ้งให้หน่อย
อุ้ยแมงวันมาเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว ทิ้งให้พี่หน่อย
แมงวันมาเลยอ่ะ
แม่ทิ้งใครเอาไปทิ้งอ่ะไม่มันแล้วเดี๋ยวก็เดินไปเหยียบอีกอ่ะทีนี้
แล้วของใครเขาระดับพ่อไปเก็บ
เดี๋ยวก็เดินไปเหยียบอีก เอ้า
ต่อเนื่องจากคาเฟ่เมื่อคืนก็นอนกันที่โรงแรมฝั่งพัทยาระหว่างก่อนข้ามเกาะเนี่ยก็นัดเพื่อนอย่างที่บอกเราโอ้โหกว่าจะมากันเนี่ยก็นั่งรอกันจนแบบเหงื่อนี่ออกไข่กันเลยทีเดียวนะ
โอ้โห 8 ชั่วโมง รอตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มาแล้วจ้า
พอมาถึงหน้าหาดก็จะมีรถกอล์ฟมารับเราอะไรแบบนี้เลยนะจ๊ะก็เป็นโรงแรมกันก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็รีวิวโรงแรมด้วย
พร้อม อ๋อกระเป๋า
เหมือนเลยอะเด็กกระเป๋าอะ
เหมือนอะไรนะเหมือนเด็กอยู่กระเป๋าอะ
แล้วก็ที่สำคัญคือที่โรงแรมเนี่ยเขามีที่ให้ถ่ายรูปแบบสวยๆงามมากมายเพราะว่าสาวๆเวลาไปเที่ยวเนี่ยคำนึงอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องถ่ายรูปแต่สำหรับหนุ่มๆคำนึงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องกินเหล้านะจ๊ะเนี่ยมาถึงหน้าโรงแรมชื่อโรงแรมว่าทาซาน่านะจ๊ะทาซาน่าร้านนะเนี่ยก็เข้ามาดูก็แบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็มาถึงเขาจะมี welcome drink ให้สาวๆก็มาชนแก้วจิบกันอะไรเบาๆแบบนี้แล้วก็มานั่งกันที่แบบเขาเรียกด้านหลังของโรงแรมก็จะติดหาดอะไรแบบนี้แล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็แน่นอนเนี่ยด้วยความที่สถานที่โรงแรมเขาสวยขนาดนี้แม่แพรก็ไม่ลืมที่จะต้องถ่ายรูปใช้โทนคอลเลคชันใหม่จากร้านจากเพจคุมโทนกันเถอะนี่แหละนะเป็นตัวที่จะทำให้รูปออกมาสวยงามได้มากมายขนาดนี้ก็คือเวลาถ่ายกล้องแสงเสริงจะดูแบบสดอะไรยังไงแต่พอคุมโทนเข้าไปนี่คือแบบบอกตรงๆว่าสวยมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางร้านทางเพจเขามีบริการสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นเนี่ยคือเขาบริการ service ตลอด 24 ชั่วโมงคือสอบถามแอดมินเขาได้ในเพจนะจ๊ะทักไปเลยบอกดูช่อง RAKHANG มาคือสั่งซื้อเขาได้แล้วก็โทนเนี่ยราคาเดิมก็เนี่ยเข้ามาที่ห้องกันเดี๋ยวจะให้ดูโอ้โหสวยงามนะห้องก็เป็นสไตล์มินิมอลแบบทั่วๆไปก็คือสวยงามตรงที่ความสวยของสไตล์ห้องเนี่ยก็มีที่ถ่ายรูปแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีอะไรแบบแม่แพรนี่ชอบมากๆเลยก็มาถึงก็ไม่รีรอนะยังไม่ได้ให้พักเพิกอะไรเลยก็ใช้ถ่ายรูปใช้ถ่ายอะไรไม่เป็นไรเต็มที่กันไปนะจ๊ะแล้วก็พอทงถังถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูการแกล้งเพื่อนกันบ้างดีกว่าเพราะว่าทุกคนอยากดูช็อตนี้กันมากไปดูกันเลย
แถวนี้
อย่าบอกนะ
ออกมากันยังออกมากันยัง แค่ลบๆแอบ เอาเหรอใช่เหรอ เดี๋ยวพี่ไปแกล้งต่อแค่จับแอบโทรศัพท์ไว้ หนูแอบอยู่ตรงนี้แหละ แอบตรงนี้ แนนมีคนเข้าห้องน้ำปะ แกเข้าห้องน้ำโคตรนานขอเข้าได้ปะ ขอเข้าหน่อย เกียดออกมาห้องตัวเสียเลยเดินออก หมดที่
เข้าน้ำเหรอ
เออ โอ๊ย เข้าน้ำเลย เฮ้ยตัวเปียกว่ะ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ขี้เลยเหรอ
ขอโทษ
ไม่ได้กำลังกินข้าวเลย
พี่เบลมันเหมือนของจริงเลย
ไม่ต้องเข้าแล้ว
มันเหมือนของจริง
มีของกินด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ของจริงแต่มันเหมือนของจริง พี่เบลทำไมมันเหมือนกันอะ
ฝากทำความสะอาดด้วย
แล้วกำลังกินข้าว โอ้ยโคตรเหมือนเลย
ฝากทำความสะอาดด้วย ฝากทำ
เป็นทริปทั้งหมดของการเที่ยวกับ The Gang นะจ๊ะวันนี้เอาคลิปแคนดิแกล้งกันไปดูกันฮาๆแล้วกัน แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านเพจคุมโทนกันเถอะนะจ๊ะเขามีคอลเลกชันใหม่ออกมาด้วยสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าไปเที่ยวคาเฟ่นะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยไปสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะโทนของเขานะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า